อ่าเมื่อวานเมื่อวานตอนกลางคืนก็มาคุยกับเพื่อนๆเรื่องของปิดตาองค์นี้ อืมปิดตาเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์ ที่ผมบอกว่า มันมันปลื้มนะหยิบมาดูทีไรหยิบมาส่องทีไรก็มีความสุข ด้านหลังเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นรอยจาน ผมว่า กล้องมันเป็นอะไรไม่รู้ มันไม่จับ สวัสดีครับท่านสุเมธ กล้องมันไม่จับ คือบางครั้งนี่ผมมองไม่เห็นไอ้คอมเมนต์นะอย่าว่ากันเลยนะ อยากให้เพื่อนๆเห็นรอยจานอะ กล้องมันทรยศ เมื่อกี้ทดสอบดูแล้วก็ขยายมันได้อยู่แต่ตอนนี้ขยายไม่ได้เป็น เมื่อกี้นี่ขยายเห็นเลยเห็นเห็นรอยจานชัดๆเลยอะ แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้อะมันไม่ เขาไม่อยากให้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าอะรอยจาน เนี่ยเพื่อนๆถ้ามีพระเก่าอย่างเงี้ยเห็นไหมว่า ไอ้ที่เราลองพิมพ์ดูนะใน Google อะว่าพระเมฆสิทธิ์วัดอนงค์เนี่ยนะเนื้อมันจะเป็นเนื้อปีกแมงทับออกเขียวอะไรปีกแมงทับอะ แท้ที่จริงเนี่ย ถ้าเดิมๆเนี่ยร้อยปีสภาพเดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นยักษ์ลักษณะเนี้ยมันจะเขียวแต่ก็มีสนิมคุมอยู่นะครับอย่าไปล้างเลยนะอย่าไปมือคันเพราะลักษณะแบบนี้มันดูง่ายและที่สำคัญอะไรรู้ป่ะ ที่สำคัญ เราเราจะเห็นเอกลักษณ์ของเขาถ้าเพื่อนๆไปล้างนะกว่าผิวเขาจะกลับเนี่ยโอ้มันใช้เวลาเป็นอาทิตย์ใช่ไหม อ่าอันนี้เออเออเออเห็นนะเห็นมีเส้นรอยยันรอยจานแล้วใช่ไหม อ่า นี่ องค์จริงสวยกว่าที่มองดูอย่างนี้สีเขาจะออกเขียวนะ เนี่ย แล้ว เห็นไหม องค์ไม่ใหญ่ นะ พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ยเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยเขาไม่ทำองค์ใหญ่นะครับเพราะว่ามันจะ เปลือง เห็นไหม ขนาดเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปด เห็นไหม ขนาดนี้เอง อืม นะ คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะดูก็คือว่าร่องรอยของการเทนะครับเห็นไหมเขาจะ ไอ้พระหล่อโบราณเนี่ย เขาจะมีร่องรอยของการเนอะมีรูพุนตามดนะครับอ่า แล้วที่เราไปเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพระที่ พิมพ์แต่ง หมายถึงว่าเขาจะใช้เครื่องกรอไอ้ไอ้ผิวพวกนี้ที่เป็นเนื้อเหนอะๆนี่ออกไปหมดนะครับแล้วก็มีการเซาะ เซาะให้ให้เห็นให้ชัดขึ้นมานะครับ คือ ถ้าถ้าคุณถ้าคุณเข้าใจถึงเรื่องของการแต่งพระเนี่ย คุณก็จะรู้เลยเหมือนพระกิ่งวัดสุทัศน์เนี่ยที่ อาจารย์หนู แต่งพระวัดสุทัศน์น่ะใช่ไหมเขาก็จะมี มีภาพในหัวว่าพระจะออกมายังไงเนี่ย นะ อ่า เนี่ยมีรอยจานเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่ เพิ่มความขลังเสน่ห์ของเขาขึ้นมา